สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับผมก็มีหนังอินเดียสุดดราม่าน้ำตาแตกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจจะเอามาแนะนำและสปอยให้ชมกัน โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Kabhi Khushi Kabhie Gham หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ฟ้ามิอาจกั้นรัก โดยหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่มีมาตั้งนานตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้ว สมัยตอนนั้นผมยัง 2-3 ขวบกว่าเอง ตอนแรกเนี่ยผมก็ลืมเนื้อเรื่องไปหมดแล้ว แต่ก็มีคุณผู้ชมแนะนำหนังเรื่องนี้เข้ามา ก็เลยลองไปหาดู พอได้ดูแล้วถึงท่อนเพลงปุ๊บผมนี่แทบจะร้องตามได้เลย คือเมื่อก่อนเนี่ยเคยได้ยินเสียงเพลงพวกนี้มาบ่อยมาก ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้ขนนักแสดงคุณภาพของอินเดียมามากมาย เช่นซาลุคาน โดยเขาได้รับบทเป็นราหุล ฮิติกโรชาน รับบทเป็นโรฮาน กาชันเทพคน รับบทเป็นอัญจลี กรีนากปูร รับบทเป็นภูจา อมิตาพัชจัน รับบทเป็นยัช ชยาพัชจัน รับบทเป็นนันดินี โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คือยัชได้รับราหุลมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรม หลังจากที่ราหุลได้เข้ามา เขาก็ได้เติมเต็มความฝันให้กับครอบครัว จนกระทั่งราหุลโตขึ้น และเขาได้หลงรักผู้หญิงที่มีฐานะต่ำกว่า จึงทำให้ยัชโกรธมากและไล่ราหุลออกจากบ้าน หลายปีต่อมาโรฮานผู้เป็นน้องชาย จึงเดินทางตามหาราหุลเพื่อที่จะสมานรอยร้าวในครอบครัวให้สำเร็จ และเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมเกิดสนใจ อยากรับชมหนังเรื่องนี้แบบตัวเต็มๆ อยากร้องไห้แบบจุใจแล้วก็นะลองไปรับชมกันได้ที่ Netflix เลยนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับที่งานแข่งกีฬาคริกเก็ตซึ่งตอนนี้ก็ถึงช่วงไคลแม็กซ์แล้ว โดยโรฮานพระเอกของเราก็ได้เป็นความหวังสุดท้ายของทีม ถ้าเขาตีโดนทีมก็จะชนะทันที ซึ่งก็มีเหล่ามวลมหาประชาชียืนเชียร์กันเต็มเลย และก่อนที่จะตีโรฮานก็ได้นึกถึงคำที่พี่ราหุลเคยสอนกับเขาไว้ว่า ถ้าอยากจะเป็นคนสำคัญ อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะชนะ นายจะต้องฟังเสียงหัวใจตัวเอง แต่ถ้าหัวใจของนายไม่ส่งเสียง จงหลับตานายลงซะ และคิดถึงพ่อแม่ของนาย แล้วนายจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ปัญหาทุกอย่างจะหายไป และชัยชนะจะเป็นของนาย ของนายคนเดียว หลังจากสิ้นคำของราหุล โลฮานก็ได้ตีคริกเก็ตโดนและทำให้ทีมเป็นฝ่ายชนะไป ซึ่งมันก็ทำให้กองเชียร์ดีใจกันยกใหญ่เลย หลังจากกลับมาห้อง โรฮานก็ได้ส่งอีเมลไปหาพ่อกับแม่ และบอกว่าเขาคิดถึงพวกท่าน และเขาจะกลับบ้านในวันดิวาลี ซึ่งระหว่างที่เขากำลังจัดกระเป๋าอยู่ เขาก็หยิบรูปภาพสมัยที่เขายังเด็กกับพี่ราหุลมาดู ก่อนที่หนังจะตัดไปที่บ้านของคุณย่า คุณย่าเนี่ยเธอก็นั่งร้องไห้อยู่ คุณยายก็มาบ่นว่าคุณย่าชอบดูรูปราหุลและโลฮานทีไรก็ต้องร้องไห้ตลอดเลย ซึ่งคุณย่าเธอก็บอกว่าเธอคิดถึงพวกเขาทั้งสองคน และเธอก็รู้สึกผิดที่ทำให้ครอบครัวต้องเหินห่างกัน ระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่สองคน โรฮานก็กลับมาที่บ้านพอดี โรฮานก็ได้กล่าวทักทายและกอดคุณยายกับคุณย่าทั้งสองคน ซึ่งคุณย่าเนี่ยเธอก็กอดโรฮานและก็ร้องไห้นะครับ ในคืนวันนั้นระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันอยู่ คุณย่าก็อยากจะบอกความจริงทุกอย่างเรื่องราหุลที่โรฮันยังไม่รู้ ว่าที่จริงแล้วราหุลออกไปจากบ้านแล้วตอนที่โรฮันไม่อยู่และราหุลก็ไม่ได้เป็นพี่แท้ๆของโรฮันซึ่งจังหวะนั้นเองโรฮันก็เดินเข้ามาและได้ยินพอดีถึงกับช็อกเลยครับซึ่งคุณย่าก็ตกลงเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้โรฮันฟังทั้งหมดโดยเธอก็บอกว่ายาชได้รับราหุลมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่เด็กซึ่งเขาได้กลายเป็นดวงใจของนันดินีและช่วยเติมเต็มความฝันให้กับยาชหลังจากผ่านมา9ปีโรฮันก็ได้เกิดหมอดูก็ได้ทำนายว่าโรฮันจะเป็นความเข้มแข็งให้กับครอบครัวจากนั้นโรฮันก็ได้ถามคุณย่าว่าแล้วพี่ราหุลรู้หรือเปล่าว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆซึ่งคุณย่าก็บอกว่าเขาได้รู้เรื่องนี้ตั้งแต่อายุได้8ขวบแล้วซึ่งมันก็ทำให้ทุกคนเศร้ามากหลังจากนั้นยาชก็เลยตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเพราะราหุลจะเป็นลูกชายแท้ๆของพวกเขาแต่หลังจากเวลาผ่านไปความจริงมันก็ถูกนำมาพูดมาอีกครั้งในวันดีวลีและนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่ราหุลได้อยู่ที่นี่ก่อนที่หนังจะตัดไปที่บ้านของยัชวันดีวลีเมื่อ10ปีก่อนที่นั่นตอนนั้นก็ได้จัดงานดีวลีอยู่โรฮานเองเนี่ยก็ยังเป็นเด็กอ้วนๆตัวน้อยๆอยู่เลยระหว่างที่แม่นมกำลังใส่เสื้อผ้าให้โรฮันอยู่ซึ่งโรฮันเนี่ยจะชอบบ่นนะครับและก็ชอบเรียกแม่นมติดปากว่าดีเจแต่ที่จริงเธอชื่อว่าไดจานซึ่งในวันนั้นก็มีญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเต็มเลยรวมไปถึงนายหน้าลูกสาวของเพื่อนสนิทของยาชและระหว่างที่จัดงานอยู่ราหุลเนี่ยก็กลับมาจากลอนดอนกำลังลงมาจากฮอเพื่อมาร่วมงานนี้ด้วยซึ่งนันดีนีเธอก็สัมผัสได้ว่าราหุลจะมาเธอก็ไปยืนรอที่หน้าบ้านก่อนเลยพอราหุลเข้ามาก็ถามนันดีนีว่าทำไมแม่ถึงรู้ล่วงหน้าว่าผมจะมาทุกทีเลยครับซึ่งนันดีนีเธอก็ยิ้มทั้งน้ำตาก่อนที่ทุกๆคนในครอบครัวจะมายืนสวดมนต์พร้อมหน้าพร้อมตากันในเย็นวันนั้นราหุลก็เดินคุยกับนายหน้าซึ่งเราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองคนกำลังกุ๊กกิ๊กกันอยู่เช้าวันต่อมาราหุลกับโลฮานก็มานั่งดูแข่งคริกเก็ตทีมอินเดียแข่งกับอังกฤษกันเพราะทั้งสองคนชอบกีฬาคริกเก็ตมากๆโรฮานเนี่ยก็บอกว่าทีมอินเดียสุดยอดมากๆถล่มพวกอังกฤษซะยับราหุลเนี่ยก็เลยพูดไปว่านาทีสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าเชื่อใจพวกเขามากพวกอินเดียเชื่อไม่ได้ระหว่างที่ทั้งสองกำลังดูกันอยู่แม่นมเธอก็มาแต่งตัวมัดเชือกรองเท้าให้กับโลฮานซึ่งราหุลก็บ่นกับแม่นมว่ายังไม่สอนโลฮานผูกเชือกรองเท้าอีกหรอแล้วเมื่อไหร่เขาจะทำเป็นซึ่งแม่นมก็บอกว่าเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยซึ่งตอนนั้นนันดีนีเธอก็เดินเข้ามาราหุลเลยเดินไปกอดแม่และแกล้งโลฮันบอกว่าแม่รักเขามากกว่าโรฮันซึ่งมันก็ทำให้โรฮันเนี่ยงอแงฟ้องแม่นมใหญ่เลยตัดไปที่บริษัทของยาชยาชก็ได้คุยกับราหุลโดยเขาจะให้ราหุลสืบทอดธุรกิจต่อจากเขาและยาชก็ได้พูดถึงคำสอนของปู่ให้ราหุลฟังว่าอย่าเลือกทางเดินของชีวิตที่มันจะสร้างความเสื่อมเสียให้กับครอบครัวและวงตระกูลโดยเด็ดขาดใครๆก็หาเงินได้ทั้งนั้นแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้รับความเคารพหลังจากพูดเสร็จยาชเนี่ยก็บอกให้ราหุลรับปากว่าจะทำตามในสิ่งที่เขาพูดไปซึ่งราหุลก็รับปากสัญญาที่จะทำตามและจะทำให้ครอบครัวมีความสุขก่อนที่หนังจะตัดไปที่อัญจารีเธอและชาวบ้านก็กำลังฉลองที่ทีมอินเดียได้แข่งคริกเก็ตชนะทีมอังกฤษซึ่งเธอก็เป็นลูกสาวของแม่นมโรฮานมีน้องสาวชื่อภูจาและตอนนี้พ่อของเธอก็กำลังป่วยสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ตัดกลับมาที่ราหุลเขาเนี่ยก็กลับมาถึงบ้านหลังจากที่ไปงานปาร์ตี้กับนายหน้ามาซึ่งนันดีนีเธอก็ถามราหุลว่าทำไมถึงกลับเร็วจังราหุลเนี่ยก็บอกไปว่าเขาเบื่องานสังคมคนเยอะมันวุ่นวายนันดีนีเธอก็เลยบอกว่าราหุลเนี่ยไม่ได้เชื้อยาสเลยยาสเนี่ยชอบงานปาร์ตี้ชอบเข้าสังคมมากๆเพราะยาสจะชอบแอบมองสาวอยู่เรื่อยๆซึ่งยาสก็บ่นนันดีนีใหญ่เลย ว่าถ้าเขามองแต่สาวๆและเขาจะเห็นนันดินีได้ยังไงหลังจากนั้นคุณย่าเนี่ยก็พูดถึงประเพณีของบ้านพวกเขาว่าคนอาวุโสในบ้านจะมีหน้าที่เลือกลูกสะใภ้ให้เองซึ่งนันดินีเธอก็บอกว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วเด็กๆสามารถเลือกคู่ครองได้เองแล้วซึ่งยาสเนี่ยก็มองหน้านันดินีและบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนทั้งนั้นวันต่อมาที่บ้านของอัญจารีแม่นมของโรฮันเนี่ยเขาก็ดันป่วยขึ้นมาลาหุนกับโรฮันก็เลยเดินทางมาหาและเอายารักษามาให้หลังจากที่ออกมาจากบ้านลาหุนก็ได้เห็นอัญจารีเธอกำลังเต้นอยู่ด้วยหน้าตาที่ร่าเริงเลยทำให้ลาหุนเนี่ยเกิดปิ๊งเธอขึ้นมาส่วนโลฮานที่รอลาหุนอยู่บนรถก็บ่นว่าลาหุนหายไปนานเลยเดินตามหาจนไปเจอกับแก๊งของภูจาซึ่งแก๊งของภูจาเนี่ยก็รุมแกล้งโลฮานบอกให้โลฮานพูดคำยากๆรัวๆอารมณ์ประมาณว่าชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำๆประมาณนั้นนะครับ <laughs> ซึ่งโรฮานเนี่ยแกก็พูดไม่ได้เลยวิ่งหนีใหญ่เลยส่วนลาหุนเองเขาก็เข้าไปในร้านขนมหวานของอัญจารีซึ่งอัญจารีเธอก็ไม่รู้ว่าราหุลคือเจ้านายของแม่เธอเธอเนี่ยก็เลยชวนพูดคุยตลกเฮฮากับลาหุนจนมารู้อีกทีก็เห็นหน้าลาหุนอยู่ในหนังสือพิมพ์เล่นเอาอัญจารีเนี่ยเธอตกใจเลยครับซึ่งลาหุนเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกว่าเขาชอบเธอที่เธอมีอารมณ์ขันดีตัดไปที่งานวันเกิดของยัชในหน้าเนี่ยเธอก็มาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับยัชก่อนที่ราหุลจะพูดอวยพรให้กับยัชและก็เต้นกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย ส่วนทางด้านของอัญจารีเองเธอก็ฉลองวันเกิดให้กับพ่อเธอเช่นกันคือวันเกิดพ่อของอัญจารีกับวันเกิดพ่อของราหุลตรงกันนั่นเองแต่ไปที่ยัชเขาก็ร้องเพลงให้กับนันดินีอยู่จู่ๆอัญจารีเนี่ยเธอก็ร้องเพลงแทรกขึ้นมาจนทำให้คนในงานมองมาที่เธอใหญ่เลยเธอเนี่ยก็เลยรีบขอโทษและเดินหนีไปแต่ราหุลเนี่ยก็เดินตามและทำหน้ายียวนกวนประสาทจนทำให้อัญจารีเธอลนเดินไปชนแจกันแตกหลังจากเลิกงานแม่นมเนี่ยก็พาอัญจารีมาขอโทษยัชที่ทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายในวันนี้ซึ่งยัชเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรส่วนราหุลเนี่ยก็แอบอยู่ข้างหลังยัชและก็ทำหน้ากวนประสาทจนทำให้อัญจารีเธอลนและก็ทำแจกันแตกอีกรอบซึ่งยัชก็บอกให้แม่นมรีบพาอัญจารีออกไปเลยก่อนที่จะมีอะไรแตกอีกเช้าวันต่อมาแก๊งภูจาก็บุกมาที่โรงเรียนของโรฮานเพื่อที่จะแกล้งโรฮานอีกครั้งแต่ก็ถูกโรฮานดักทางไว้และก็ถูกแก๊งเด็กคนรวยลุมบูลลี่ดูถูกหน้าตาทรงผมเสื้อผ้าเล่นทำเอาภูจาเธอร้องไห้เลยโรฮานเห็นแบบนั้นเลยเกิดเห็นใจเธอขึ้นมาซึ่งในคืนนั้นลาหุนก็พาโรฮานมาขอโทษภูจาที่บ้านซึ่งโรฮานเนี่ยก็ขอโทษภูจาและหอมแก้มไปจุ๊บนึงส่วนลาหุนเนี่ยก็มาคุยกับอัญจารีบอกว่าเขาเนี่ยอยากเป็นเพื่อนกับเธอก่อนที่จะหลอกจุ๊บแก้มอัญจารีไปทีนึงในเช้าวันต่อมาเธอก็เดินคุยกับน้องสาวอีกคนว่าทำไมราหุลถึงต้องมาตีสนิทกับเธอด้วยซึ่งน้องสาวก็บอกว่าราหุลอาจจะตกหลุมรักอัญจารีก็ได้แต่อัญจารีก็บอกว่าไม่มีทางแน่นอนเพราะที่นี่ยังไม่มีใครมองเธอด้วยซ้ำราหุลเขาจะมามองเธอทำไมและระหว่างที่เธอกำลังเฝ้าร้านอยู่ราหุลเนี่ยก็โทรมาและชวนอัญจารีไปร่วมงานที่ชานีชาวซึ่งอัญจารีเธอก็ตอบตกลงที่จะไปด้วยวันต่อมาอัญจารีกับราหุลก็เลยเดินเล่นในงานด้วยกันส่วนโรฮานเนี่ยก็ไปเดินเล่นกับภูจาซึ่งในวันนั้นราหุลเนี่ยก็จีบใส่มุกหยอดอัญจารีใหญ่เลยจนทำให้เธอเนี่ยเกิดชอบราหุลขึ้นมาเช่นกันในคืนนั้นราหุลก็เล่าให้นันดินีฟังว่า ตอนนี้เขากำลังตกหลุมรักอัญจลีอยู่ ส่วนทางด้านของยาชเนี่ยเขาก็ไปคุยกับคุณย่าว่าจะให้นายหน้ามาเป็นลูกสะใภ้แต่งงานกับราหุลซึ่งคุณย่าก็โอเคไม่ได้ห้ามอะไร ในวันต่อมาโรฮานก็กำลังนั่งร้องไห้งอแงกับแม่นมอยู่ เขาบอกว่าต่อไปนี้ใครจะเป็นคนผูกเชือกรองเท้ากับเขา เพราะว่าเขากำลังถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำที่เมืองนอก ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมของบ้านนี้ที่ลูกชายทุกคนจะต้องไปเรียนที่เมืองนอก ซึ่งก่อนจะจากกันไปราหุลก็บอกว่าเขารักโรฮานแต่แม่รักเขามากกว่า มันเลยทำให้โรฮานเนี่ยงอแงกว่าเดิมอีก ซึ่งตอนที่ราหุลขับรถไปส่งโรฮานภูจาเธอก็มาโบกมือลาโรฮานด้วย ในคืนนั้นที่งานแต่งงานของน้องสาวอัญจลี ราหุลก็ได้มาร่วมงานด้วย และก็เต้นกับอัญจลีและสารภาพรักกับเธอ
लड़की हाय अल्लाह, हाय हाय रे अल्लाह।
แต่ทางด้านของยาชเขาก็ได้ไปคุยกับนายหน้าและพ่อของเธอว่าจะให้เธอมาแต่งงานกับราหุลซึ่งนายหน้าเธอก็ดีใจเอามากๆเลย แต่พอราหุลมารู้เรื่องเขาก็ตอบตกลงที่จะแต่งด้วย แต่ว่าหน้าตาของเขากลับเศร้ามาก ซึ่งนายหน้าเธอก็ดูออก ในคืนนั้นเธอก็เลยมาคุยเปิดใจกับราหุลว่าราหุลกำลังรักใครอยู่ ซึ่งเธอก็เข้าใจและยอมรับถึงแม้ว่าเธอจะรักราหุลมาก แต่ว่าราหุลไม่ได้รักเธอ และเธอก็ขอราหุลหนึ่งอย่าง ก็คือเธออยากให้ราหุลทำความรักของเขาให้สมบูรณ์ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ร้องไห้และกอดกัน หลังจากที่คุยกับนายหน้าเสร็จเขาก็ได้ไปบอกเรื่องนี้ให้กับยัช เลยทำให้ยัชโกรธมากที่ราหุลไปรักผู้หญิงที่มีฐานะต่ำกว่า และบอกราหุลว่าคิดไปได้ยังไง ซึ่งราหุลเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรคิดแค่ว่าเขารักเธอเท่านั้น ซึ่งยัชก็บอกว่าเขาภูมิใจในตัวราหุลมาตลอด แต่ในวันนี้ราหุลได้ทำให้เขาต้องผิดหวังก่อนที่จะไปนั่งร้องไห้ ซึ่งราหุลเห็นแบบนั้นก็เลยไปนั่งคุกเข่าขอโทษที่ทำให้ยัชต้องเสียใจ และบอกว่าจะทำตามที่ยัชบอกทุกอย่าง ในวันต่อมาราหุลก็ได้ไปหาอัญจลี และพบว่าพ่อของเธอได้จากไปแล้ว ซึ่งอัญจลีเธอก็ร้องไห้เสียใจมากๆ ราหุลเลยไม่อยากจะทำให้เธอต้องเสียใจเพราะเขาอีกคน เลยตัดสินใจแต่งงานกับเธอในวันนั้นเลย และพาอัญจลีไปที่บ้านเพื่อไปพบกับยัช ซึ่งยัชเนี่ยก็โมโหหนักมากๆ และบอกว่าวันนี้ราหุลได้พิสูจน์แล้วว่าราหุลไม่ใช่สายเลือดของเขา ก่อนที่จะไล่ราหุลออกไปจากบ้าน ซึ่งก่อนที่ราหุลจะไปเขาก็ได้ไปกอดนันดินีเป็นครั้งสุดท้าย และไปรับพรที่เท้าของยัชก่อนที่จะเดินออกไปกับอัญจลีด้วยความเศร้าเสียใจ ส่วนนันดินีเธอก็บอกให้แม่นมตามราหุลไปด้วย เพราะไม่ว่าราหุลจะไปไหนเธอไม่อยากจะให้ราหุลขาดความอบอุ่นจากแม่ ในเช้าวันต่อมาราหุลก็ไปหาโรฮานเพื่อที่จะจากลากัน ซึ่งก่อนจะไปราหุลก็พูดปรัชญาคำคมให้กับโรฮานฟัง ซึ่งมันก็เป็นคำคำเดียวกันกับตอนต้นเรื่องนั่นเอง ซึ่งโรฮานก็ร้องไห้และขอร้องไม่อยากให้พี่ราหุลต้องจากไป แต่ราหุลก็บอกให้โรฮานรับปากกับเขาว่าตั้งแต่วันนี้ไปโรฮานจะต้องไม่ถามใครว่าเขาไปไหนไปทำไมเพราะอะไรแค่จำไว้ว่าเขารักโรฮานก็พอ และก็ฝากดูแลแม่กลับเข้าทีมคริกเก็ตให้ได้ และบอกให้โรฮานลดน้ำหนักด้วย ก่อนที่หนังจะตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน คุณย่าก็พูดว่าทุกอย่างเป็นเพราะความอวดดีของยัชและความรั้นของราหุลจึงทำลายครอบครัวแตกเป็นสองเสี่ยง ก่อนที่เธอจะร้องไห้อีกครั้ง ในวันต่อมาซึ่งตรงกับวันดิวาลียัชกับนันดินีก็ได้จัดพิธีกันอยู่แค่2คน ซึ่งโรฮานก็มาร่วมพิธีนี้ด้วย คือตั้งแต่ที่ราหุลจากบ้านหลังนี้ไป มันก็ทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์มาตลอดและระหว่างที่กำลังทำพิธีกันอยู่พอโรฮันหันหลังกลับมาก็เห็นพี่ราหุลกับเขาสมัยเด็กๆมาเลยทำให้เขาร้องไห้และพูดในใจว่าเขาจะพาพี่ราหุลกลับมาที่บ้านให้ได้ในวันนั้นโรฮันเนี่ยก็ได้ไปหาน้องสาวของอัญจารีและถามว่าอัญจารีกับราหุลย้ายไปอยู่ที่ไหนกันจนได้ความมาว่าพวกเขาทั้งสองคนย้ายไปอยู่ที่ลอนดอนกันในวันนั้นโรฮันก็เลยบอกกับยัชว่าเขาอยากจะไปเรียนที่ลอนดอนและอ้างเรื่องธรรมเนียมของที่บ้านที่คุณปู่พ่อและพี่ราหุลทุกคนต่างก็ไปเรียนที่ลอนดอนกันหมดซึ่งยัชก็ตอบตกลงที่จะให้ไปเรียนที่นั่นได้ซึ่งก่อนที่โรฮันจะไปเขาก็ได้ไปคุยกับนันดินีและบอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะทำให้เสียงหัวเราะและรอยยิ้มกลับมาที่นี่ให้ได้หลังจากที่โลฮานเดินทางมาถึงลอนดอนเขาก็ได้เช็คข้อมูลในเว็บไซต์จนเจอที่อยู่ของราหุลจากนั้นหนังก็ตัดไปที่ราหุลเขาเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขแถมตอนนี้เขาก็มีลูกชายแล้วด้วยส่วนภูจาเธอก็โตเป็นสาวแล้วแถมยังเป็นคนแต่งตัวแรงๆซะด้วยระหว่างกำลังกินข้าวเช้ากันอยู่อัญจารีเธอก็ชอบร้องเพลงเดิมๆซ้ำๆจนทำให้ราหุลและกริสลูกชายบ่นใหญ่เลยส่วนภูจาเนี่ยก็นั่งรถกับเพื่อนสาวไปที่มหาลัยกันซึ่งระหว่างที่เธอกำลังเดินมันหน้ามันโหนกอยู่เนี่ยก็มีรถคันนึงบีบแตรไล่เธออยู่ซึ่งพอเธอหันหลังกลับไปก็เจอกับโรฮันซึ่งเธอก็จำโรฮันไม่ได้แต่ก็ดันปิ๊งโรฮันขึ้นมาแต่โรฮันเนี่ยแกก็ไม่สนใจแล้วก็ขับรถผ่านไปซึ่งโรฮันมาถึงที่มหาลัยนะครับก็มีแต่คนเนี่ยมองกันทั้งมหาลัยเลยส่วนภูจาเธอก็เดินตามก่อนที่จะร้องเพลงจีบโรฮัน
झुम चक चक झुम, तुम बोलो है वो कौन जो।
หลังจากร้องเพลงกันเสร็จภูจาก็ถามว่าคุณคือใครซึ่งโรฮานก็พูดคำควบกล้ำรัวๆที่ภูจาเคยถามเขาสมัยเด็กให้ภูจาฟังมันเลยทำให้ภูจารู้ว่านี่คือโรฮานซึ่งเธอก็ทึ่งมากที่โรฮานเปลี่ยนไปได้ไกลถึงขนาดนี้ทั้งสองคนเลยนั่งคุยเรื่องครอบครัวกันภูจาบอกว่าพวกเขาสร้างโลกเล็กๆกันอยู่ที่นี่ถ้ามองไกลๆมันจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแต่ถ้ามองลงมาใกล้ๆจะเจอความเศร้ามากมายก่อนที่ถามโรฮานว่ามาทำอะไรทำไมถึงเพิ่งมาตอนนี้โรฮานเลยบอกไปว่าเขาได้ทิ้งรอยร้าวไว้ที่บ้านปูจาบ้านที่คงความเป็นครอบครัวได้เพราะพี่ชายเขาเท่านั้นและเขาจะมาตามพี่ชายและพี่สะใภ้เขากลับบ้านซึ่งเขาก็อยากให้ภูจาช่วยเขาเรื่องนี้ด้วยซึ่งภูจาเธอก็ตอบตกลงโดยเธอเนี่ยก็ได้ไปกุเรื่องกับราหุลว่าโรฮานเป็นพี่ชายของเพื่อนเธอเพิ่งย้ายมาจากอินเดียขอมาพักอาศัยอยู่ที่นี่ซึ่งราหุลเนี่ยก็ไม่โอเคที่จะให้คนแปลกหน้ามาอยู่ที่บ้านแต่อัญจลีเธอก็อนุญาตให้เข้ามาได้หลังจากที่โรฮานเดินเข้ามาเจอกับราหุลครั้งแรกซึ่งคนทั้งบ้านก็จำโรฮานไม่ได้เลยส่วนโรฮานเนี่ยก็เดินน้ำตาคลอเข้ามาก่อนที่จะพูดทักทายกันซึ่งเขาก็โกหกราหุลว่าเขาชื่อยาสซึ่งมันก็ทำให้ราหุลเนี่ยนิ่งไปสักพักก่อนที่จะอนุญาตให้โรฮานอยู่ที่นี่เช้าวันต่อมาระหว่างที่ราหุลกำลังออกไปทำงานรถก็ดันยางแบนพอดีโรฮานก็เลยอาสาจะขับรถไปส่งราหุลซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเดินทางกันโรฮานก็ถามราหุลว่าเขาชอบดูกีฬาคริกเก็ตหรือเปล่าก่อนที่โรฮานจะเปิดวิทยุฟังแข่งคริกเก็ตกันซึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังฟังอยู่ทั้งสองคนก็ทั้งลุ้นทั้งเชียร์อย่างเมามันโรฮานเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าบอกแล้วไงล่ะพี่ชายคราวนี้พวกเขาเสร็จเราแน่ราหุลก็เลยพูดกลับไปว่านาทีสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้ นายไม่รู้หรอกว่าคนอินเดียเป็นยังไง หลังจากพูดเสร็จราหุลเนี่ยก็นิ่งไปสักพัก เพราะคำพูดนี้เขาเคยพูดกับโรฮานสมัยที่เคยอยู่ด้วยกันตัดไปที่ภูจาเธอเนี่ยก็กำลังหาหนุ่มที่จะไปงานพรอมกับเธอ ซึ่งก็มีหนุ่มๆมากมายมายืนต่อแถวกันเต็มเลยภูจาเนี่ยเธอก็เดินเดินโหวตทุกคนตกรอบหมดเลย จนไปเจอกับโรฮาน ซึ่งภูจาเธอก็สนใจจะไปงานพรอมกับโรฮาน แต่โรฮานเนี่ยก็ทำเป็นไม่สนใจและเดินออกไป ในคืนนั้นภูจาเธอก็แต่งตัวเซ็กซี่อ่อยให้โรฮานสนใจ แต่โรฮานก็ทำฟอร์มง่วง และบอกว่าภูจาใส่รองเท้าคนละคู่กัน ก่อนที่จะปล่อยให้ภูจาไปกับผู้ชายคนอื่นแทน พอมาถึงงานพรอมภูจาเนี่ยก็ปลีกตัวจากผู้ชายคนนั้น และเดินกับเพื่อนของเธอ ซึ่งเพื่อนของเธอก็ถามว่าแล้วโรฮานหายไปไหนล่ะ ภูจาเลยบอกว่าฉันไม่รู้ ฉันไม่สน ฉันเกลียดเขา ก่อนที่จะมีเสียงโรฮานพูดขึ้นมาว่า แต่ฉันรักเธอ หลังจากนั้นโรฮานเนี่ยก็ร้องเพลงเต้นบอกความในใจให้กับภูจาฟัง
कह दो ना, कह दो ना, you are my Sonia.
ในวันต่อมาโรฮานก็ถามราหุลว่าวันนี้มีสายเข้ามาหรือเปล่า ก่อนที่อัญจารีกับภูจาจะเดินออกมา ซึ่งอัญจารีก็บ่นภูจาว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้ เพราะวันนี้เป็นวันเกิดของพ่อพวกเธอ ซึ่งโรฮานก็พูดเหมือนกันว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดของพ่อเขาเช่นกัน จากนั้นโรฮานก็พูดว่ามันสำคัญที่จะมีความอบอุ่นของคนแก่ในบ้าน ถ้าไม่อย่างนั้นครอบครัวก็จะไม่สมบูรณ์ ซึ่งราหุลก็เงียบก่อนที่จะหันหลังไป โรฮานก็พูดอีกว่าคุณไม่คิดถึงเขาเลยเหรอครับ ก่อนที่จะหันหน้าไปมองอัญจารีแทน ซึ่งอัญจารีเธอก็รีบเปลี่ยนเรื่องชวนทุกคนไปกินข้าว ส่วนราหุลก็ยืนน้ำตาซึมและพูดว่าสุขสันต์วันเกิดครับพ่อ ก่อนที่จะตัดไปที่นันดินี เธอก็กำลังยืนดูรูปของโรฮานและราหุลอยู่ ยาชก็เดินมาพูดว่าสุขสันต์วันเกิด ซึ่งนันดินีเธอก็บอกไปว่าเธอลืมไปว่าวันนี้เป็นวันเกิดของยาช ก่อนที่จะพูดอีกว่าคนที่ไม่อยู่อยู่ในความทรงจำของฉัน ส่วนคนที่อยู่ฉันกลับลืมเขา ฉันจะให้ของขวัญอะไรคนดี ยาชเลยบอกไปว่าเขาต้องการนันดินีคนเดิมของเขากลับคืนมาก่อนที่จะเดินไป ซึ่งนันดินีเธอก็เรียกยาชและเดินไปกอด ตัดกลับมาที่โรฮานเขาก็กำลังคุยกับอัญจารีอยู่ เขาก็ถามว่ามะรืนนี้เป็นวันกันวชอตใช่ไหม ถ้างั้นคุณก็ต้องได้รับซาจี ซึ่งอัญจารีเธอก็งงว่าซาจีคืออะไร โรฮานเลยอธิบายไปว่าซาจีเป็นสิ่งที่แม่สามีจะส่งให้ลูกสะใภ้ในวันกาวช็อต ซึ่งอัญจารีเธอก็ทำหน้าเศร้าๆก่อนที่จะเดินไป โรฮานเลยโทรไปหานันดินีเพื่อให้เธออธิบายให้อัญจารีฟังว่าซาจีคืออะไร ซึ่งระหว่างที่คุยกันต่างฝ่ายก็ต่างไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ แต่ทั้งสองกลับร้องไห้เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน วันต่อมาที่งานกาวช็อตก็มีคนมาร่วมงานกันเต็มเลย ภูจากับโรฮานก็ท้าเต้นบอกความรู้สึกกัน ซึ่งโรฮานเนี่ยก็เต้นก่อน พอมาถึงตาของภูจา เธอเนี่ยก็เต้นบอกความรู้สึกของเธอให้รู้ ซึ่งระหว่างที่โรฮานกับภูจากำลังเต้นอยู่ อัญจารีเนี่ยเธอก็อยากไปเต้นด้วย พยายามจะร่วมวงนะ แต่ก็ถูกราหุลเนี่ยห้ามไว้ แต่ห้ามไปห้ามมาราหุลเนี่ยดันไปร่วมวงเฉยเลย
बोले चूड़ियां बोले
และระหว่างที่ทุกคนกำลังเต้นกันอยู่โรฮานก็เห็นภาพมโนว่าพ่อกับแม่ก็มาเต้นด้วยและครอบครัวก็ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันซึ่งมันก็ทำให้โรฮานร้องไห้ขึ้นมาก่อนที่จะไปเต้นและกอดกับราหุลส่วนนันดินีเธอก็สัมผัสได้ว่าลูกๆของเธอกำลังมาเลยรีบวิ่งไปหน้าประตูแต่ก็พบเพียงแต่ความว่างเปล่าเท่านั้นวันต่อมาที่โรงเรียนเด็กๆเนี่ยก็กำลังซ้อมร้องเพลงเพื่อโชว์ในงานของโรงเรียนอยู่ระหว่างนั้นเองโรฮานก็ไปคุยกับแม่นมและเขาเผลอหลุดปากเรียกเธอว่าดีเจขึ้นมาซึ่งแม่นมเนี่ยก็ขอตัวไปก่อนและในตอนนั้นเองระหว่างที่โรฮานกำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่แม่นมก็มาช่วยผูกให้โรฮานเนี่ยก็เลยพูดห้ามใหญ่เลยแต่แม่นมก็ไม่สนใจยังผูกต่อเลยทำให้โรฮานลุกขึ้นและตะโกนว่าดีเจซึ่งมันก็ทำให้แม่นมเธอดีใจร้องไห้ขึ้นมาเธอได้บอกว่าลูกรักของแม่แม่นึกไว้แล้วเชียวหัวใจของแม่มันบอกว่าลูกคือเจ้าตัวน้อยของแม่ลูกโตเป็นหนุ่มแล้วก่อนที่แม่นมจะกอดและทั้งสองก็ร้องไห้กันซึ่งตอนนั้นเองอัญจลีเธอก็เข้ามาพอดีเลยรู้เรื่องนี้ด้วยโรฮานเลยขอทั้งสองคนมาให้บอกเรื่องนี้กับราหุลวันต่อมาพวกราหุลก็ได้ไปที่งานของโรงเรียนกันเมื่อถึงการแสดงของเด็กๆลูกชายของราหุลก็ร้องเพลงอินเดียเพลงที่อัญจลีเธอชอบร้องเพลงให้ฟังทุกเช้าซึ่งมันก็ทำให้อัญจลีเธอร้องไห้ซึ้งมากหลังจากที่เพลงจบเธอก็เลยวิ่งไปกอดลูกชายทันทีหลังจากจบการแสดงภูจาก็ชมหลานชายและถามว่าหนูต้องประหม่าแน่ๆเลยลูกชายราหุลก็บอกไปว่าเขาประหม่านิดหน่อยแต่ก็มีคนบอกบางอย่างกับเขาและทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีภูจาเลยถามอีกว่าเขาบอกว่าอะไรลูกชายราหุลเลยพูดประโยคที่ราหุลเคยสอนโลฮันเมื่อก่อนซึ่งมันก็ทำให้ราหุลแปลกใจขึ้นมาภูจาเลยถามอีกว่าใครเป็นคนพูดใช่พ่อหนูหรือเปล่าลูกชายของราหุลก็บอกว่าไม่ใช่ก่อนที่จะชี้ไปที่โรฮานซึ่งมันก็ทำให้ราหุลรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนั้นคือโรฮานและทั้งสองก็เลยไปนั่งคุยกันราหุลก็ถามโรฮานว่าดูแลแม่ดีหรือเปล่านายได้เข้าทีมคริกเก็ตหรือเปล่าแล้วลดน้ำหนักขนาดนั้นได้ยังไงก่อนที่ทั้งสองคนจะกอดกันทั้งน้ำตาโรฮานก็ร้องไห้ขอร้องให้ราหุลกลับบ้านซึ่งราหุลก็บอกว่าเขากลับไปไม่ได้แล้วและบ้านนั้นไม่ใช่ของเขามันไม่ใช่ตั้งแต่แรกแล้วก่อนที่จะบอกให้โรฮานกลับบ้านไปซึ่งโรฮานก็พูดกลับไปว่ารู้ไรไหมครับพี่พี่ชอบพูดสมัยที่ผมยังเด็กว่าแม่รักพี่มากกว่าผมผมจะบอกว่าพี่พูดถูกแล้วแม่รักพี่มากกว่าผมและจะรักพี่ตลอดไปหลังจากนั้นโลฮานก็ไปคุยกับภูจาว่าพี่ไม่เคยลืมคำของพ่อและเขาจะไม่มีทางกลับบ้านไปแน่ๆภูจาเลยพูดว่าเธอรู้นิสัยของพี่เขยเธอดีขอแค่ให้โอกาสให้เขาได้เจอกับพ่อแม่ดูซึ่งมันก็ทำให้โลฮานคิดไอเดียที่จะให้พ่อแม่มาที่นี่ขึ้นมาโดยเขาได้โทรหายาชและบอกว่าเขาฝันว่าพ่อกับแม่มาเซอร์ไพรส์เขาที่ลอนดอนพอยาชรู้ปุ๊บนะครับวันต่อมาก็เลยขึ้นเครื่องบินมาทันทีโรฮานเลยนัดเจอพ่อแม่ที่ห้างสรรพสินค้าส่วนภูจาก็โทรบอกให้พวกราหุลมาที่ห้างเช่นกันซึ่งระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างแยกกันนันดินีเธอก็สัมผัสได้ถึงลูกชายเลยเดินไปเรื่อยๆจนไปเจอกับราหุลซึ่งทั้งสองคนก็กอดและร้องไห้กันทั้งคู่ก่อนที่ราหุลจะชี้ให้นันดินีดูหลานชายส่วนโรฮานเองเนี่ยก็แอบร้องไห้อยู่หลังเสาหลังจากกอดกันอยู่ราหุลเนี่ยก็เห็นยาสเดินมาพอดีเขาเลยรีบปล่อยมือแม่และเดินหนีไปส่วนอัญจลีเธอก็เดินไปข้างหลังยาสและช่วยยาสหยิบนิตยสารซึ่งก่อนจะหยิบเธอก็เอามือแตะที่เท้าของยาสก่อนที่จะเดินกลับไป แต่ก็ถูกโรฮานห้ามไว้และให้หันหน้ากลับไปหายาชในคืนนั้นยาชก็ทะเลาะกับโรฮานหนักมากที่โรฮานโกหกเขาถึงขั้นลงไม้ลงมือตบหน้าโรฮานเลยส่วนอัญจลีเธอก็มาคุยกับราหุลให้ราหุลกลับบ้านไปหาพ่อแม่ได้แล้วแต่ราหุลก็ไม่กล้าที่จะไปเจอหน้ากับยาชตัดไปที่คุณยายเธอก็โทรมาบอกยาชว่าคุณย่าได้เสียแล้วทุกคนเนี่ยเลยเดินทางกลับอินเดียเพื่อไปเผาศพคุณย่ากันซึ่งก่อนที่ยาชจะเผาคุณยายก็บอกว่าให้รอราหุลก่อนเพราะความปรารถนาสุดท้ายของคุณย่าคือราหุลซึ่งยาชก็ไม่สนใจจะลงมือเผาเลยแต่ก่อนที่จะเผาโรฮานก็มาจับคบเพลิงด้วยหลังจากนั้นราหุลเนี่ยก็มาจับคบเพลิงอีกข้างด้วยเช่นกันและพิธีเผาศพก็เริ่มต่อไปในคืนนั้นนันดินีก็มาคุยกับยาชว่าราหุลกับอัญจลีกำลังจะไปจากที่นี่ในวันพรุ่งนี้เธออยากจะให้ยาชไปคุยกับพวกเขาแต่ยาชเนี่ยก็มองหน้าเลยซึ่งเธอก็พูดว่ามันไม่ถูกที่ครอบครัวของเราต้องมาแตกเป็นเสี่ยงก่อนที่เธอจะเดินร้องไห้และออกไปซึ่งโรฮานที่ผ่านมาเห็นเนี่ยก็ไปหาราหุลและพาราหุลไปหาเทพประจำบ้านโดยโรฮานก็บอกว่าตั้งแต่วันที่พี่จากไปแม่ได้แต่มองพี่ผ่านแววตาของพระองค์พระองค์คือสิ่งเดียวที่ทำให้แม่เข้มแข็งจากการที่ต้องสูญเสียลูกชายไปก่อนที่จะบอกให้ราหุลสาบานว่าราหุลจะต้องกลับบ้านสักครั้งถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก่อนที่โรฮันกับภูจาจะมายกมือไหว้ขอร้องราหุลในวันต่อมาราหุลกับอัญจลีก็ได้กลับมาที่บ้านไปหานันดินีซึ่งนันดินีเธอก็ยืนรอรับที่หน้าประตูและพาราหุลไปหายาชซึ่งยาชเนี่ยก็กำลังยืนดูรูปของโรฮันกับราหุลอยู่ราหุลนี่ก็กลัวจะเดินหนีแต่ก็ถูกนันดินีกับอัญจลีจับไว้ก่อนที่ยาชจะหันหน้ากลับมาพร้อมกับน้ำตาของเขาราหุลเห็นแบบนั้นเลยเดินไปหายาชและทั้งสองคนก็พูดปรับความเข้าใจกันยาชได้พูดว่าแกจำคำของฉันฝังใจก่อนที่จะจากไปไม่เคยหันกลับมามองไม่เคยกลับมาสักครั้งราหุลเลยบอกไปว่าผมคิดว่าพ่อไม่รักผมแล้วพ่อไม่คิดว่าผมเป็นลูกยาชเลยพูดกลับไปว่าแกคิดอย่างนั้นได้ยังไงฉันพาแกมาที่บ้านหลังนี้ด้วยมือคู่นี้แกทำให้ครอบครัวเราสมบูรณ์แกเติมเต็มความฝันของเรา10 ปีมานี้พ่อคิดถึงแกมาตลอดเวลาทุกวันทุกคืนตอนนี้พ่อก็แก่แล้วลูกเอ้ยความโกรธของคนแก่มันเป็นส่วนหนึ่งของความรักก่อนที่ยาชจะยกมือไหว้ขอโทษขอให้ราหุลให้อภัยเขาซึ่งราหุลเนี่ยก็ร้องไห้และก็กอดพ่อไว้ก่อนที่โรฮานจะเดินเข้ามายาชเลยบอกไปว่าบางครั้งคนหนุ่มสาวในบ้านก็เผยทางที่ถูกให้คนแก่เฒ่าในครอบครัวก่อนที่ยาชจะร้องไห้และกอดขอโทษทั้งสองคนจากนั้นยาชเนี่ยก็เช็ดน้ำตาและเดินไปกอดนันดินีและยอมรับอัญจลีเป็นลูกสะใภ้ก่อนที่หนังจะตัดจบลงที่ครอบครัวกลับมามีความสุขเช่นเดิมส่วนภูจาเธอก็ได้แต่งงานกับโรฮานและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้และหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.4 คะแนนส่วนเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไปถึง 100% และฝั่งคนดูได้ไปถึง 88% เลยครับส่วนผมมนุษย์ค้างคาวขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 9 คะแนนเลยครับผมถือว่าเป็นหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่โด่งดังมากๆในสมัยนั้นนะครับผมดูแล้วแบบร้องไห้รัวๆคือดูหลายรอบผมก็อยากร้องไห้เหมือนเดิมคิดดู คือร้องไห้จนตาบวม <laughs> เลยอยากจะแนะนำให้คนที่ไม่เคยดูลองไปหาดูกันได้นะ Netflix เนี่ยก็มีให้รับชมกันด้วย ซึ่งมันก็เป็นหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่ควรค่าแก่การรับชมมากๆ คือมันทำให้เราเห็นความสำคัญของครอบครัวเลยนะ คือผมดูหนังนี้จบเนี่ยอยากจะไปกอดแม่กอดยายกอดพ่อกอดทุกคนในบ้านเลย และผมเนี่ยก็เชื่อว่าเพลงบางเพลงในหนังเรื่องนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านหูของคุณผู้ชมบางคนแน่ๆ และก่อนที่จะจากกันไปก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ทุกคนเลยนะครับ เพราะตอนนี้ sub ก็ใกล้จะถึงหมื่นแล้ว ไม่รู้ว่าตอนลงคลิปนี้จะถึงหมื่นหรือยังนะ แต่ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆ และผมสัญญาว่าจะหาหนังสนุกๆเก่าๆมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแน่นอน และก่อนที่จะจากกันไป ผมขอถามหน่อยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ฉากไหนทำให้คุณน้ำตาไหลได้ ก็ลองมาคอมเมนต์สนุกๆกันได้นะครับ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ